เรื่องเล่าชวนหลอนเรื่องปอบในหมู่บ้าน ฉันชื่อแก้ว วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องปอบให้ทุกคนฟัง สมัยที่ฉันเป็นเด็ก ก็ใช้ชีวิตตามปกติของเด็ก เลิกเรียนมาก็ออกไปหาเพื่อนๆ ไปเล่น ไปปั่นจักรยานเป็นแก๊ง หรือไม่ก็เล่นซ่อนแอบกัน พอตกค่ำช่วงเย็นๆ แม่ก็จะมาตามกลับบ้าน เป็นแบบนี้ทุกวัน จนวันหนึ่ง เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ฉันก็ได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงคนหนึ่ง ดังลอยมาไกลๆ เหมือนเจ็บปวดมากๆ เป็นเสียงร้องของผู้หญิงเหมือนคนกำลังใกล้ตาย ฉันพยายามหาที่มาของเสียงนั้นว่ามาจากไหน แต่ทันใดนั้นแม่ก็จับแขนฉันไว้ เพื่อไม่ให้เดินออกไป และบอกว่าให้รีบกลับบ้านไปนอนทันที แม่ไม่ได้พูดอะไรมาก ฉันเข้าไปในบ้าน แล้วแอบอยู่ข้างประตู ได้ยินแม่ตะโกนมาเหมือนจะรู้ทัน อย่าออกมานะแก้ว ไม่ใช่เรื่องของเด็ก ได้ยินได้ฟังอะไรก็ไม่ต้องออกมา หนูอยากรู้นี่แม่ว่ามีอะไรกัน คนเอะอะเต็มหน้าบ้านไปหมด ไม่ต้องยุ่ง ถ้าไม่อยากโดนกินตับตายนะ แม่บอกแบบนั้น แต่ฉันก็ยังแอบดูอยู่ และได้เห็นความวุ่นวายของคนข้างบ้าน ได้ยินแต่เสียงร้องของผู้หญิงดังมาก ส่วนคนที่วิ่งเข้าไปก็วิ่งกลับมา แล้วก็พูดว่า จับมันไว้ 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 บ้านหลังนั้นมีผัวเมียอยู่คู่หนึ่งอาศัยอยู่ สามีชอบออกไปหากบหาเขียดตอนกลางคืน ส่วนภรรยาก็นอนอยู่ที่บ้าน และสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง เมื่อสองวันที่แล้ว สามีของผู้หญิงคนนั้นได้ชวนเพื่อนบ้านออกไปหากบหาเขียดมาขาย แล้วฝ่ายสามีก็ได้กบกลับมาเยอะทุกวัน แต่วันนั้นรู้สึกจะมีเรื่องแปลกๆ เมื่อกลับมาถึงบ้านประมาณตีสอง ได้ก้มลงมองกบที่จับมาก็ตกใจว่าทำไมกบที่จับมามันตายหมดทุกตัว อะไรกันวะที่เถิม กบฉันตอนจับมาก็ยังเต้นโหยงโยงอยู่ ทำไมมันตายหมดวะ นั่นน่ะสิ โอ้ย แบบนี้ก็เสียราคาแย่ อยู่ดีๆก็ตาย ลุงเหิมเอากบกลับบ้าน ส่วนภรรยาก็ไม่ค่อยสบาย นอนอยู่ที่บ้าน แต่วันนี้กลับมองสามีด้วยดวงตาแข็งๆ ตกตอนเย็นวันเกิดเหตุ สิ่งแปลกๆก็เริ่มชัดเจนขึ้น เมื่อสามีเรียกภรรยามากินข้าว เพราะวันนี้สามีเป็นคนลงมือทำกับข้าวด้วยตัวเอง สามีเรียกกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ได้คำตอบออกจากปากภรรยาแค่ว่า อือ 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 แล้วก็ทำตาแข็งเหมือนเดิม สามีเลยสงสัยว่าเป็นอะไร ด้วยความหงุดหงิดและเริ่มหิวข้าว จึงขึ้นเสียงหนักและพูดออกไปว่า เป็นอิหยังเอิ้นกินข้าวก็เว้าแต่อืออืออือเฮ็ดตาแข็งใส่กู พอพูดจบเท่านั้น ภรรยาก็ลุกขึ้นจากเตียงนอน ชี้นิ้วมาที่สามีแล้วพูดว่า ทำไมวันนี้ไม่ไปหากบ หาเขียด กูหิว แล้วภรรยาก็กรีดร้องลั่นบ้าน ด้วยเสียงร้องโหยหวน ทำให้สามีอึ้งกับการกระทำของภรรยา แต่ก็ตั้งสติกลับมา แล้ววิ่งไปบอกเพื่อนบ้าน ให้ช่วยตามหมอธรรมมา ไม่นานหลังจากนั้น คนแก่ในหมู่บ้านที่ชื่อตะคำ อายุ เจ็ดสิบห้า ปี ซึ่งเป็นหมอธรรมที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ ก็เข้ามาในหมู่บ้าน แกพึมพำบทสวดมนต์อะไรบางอย่าง แล้วพูดกับภรรยาของลุงเหิมว่า มึงเป็นใคร เที่ยวเข้าสิงคนในหมู่บ้านกูทำไม กูเป็นปอบ กูตามไอ้นี่มา มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ผีปอบในร่างของหวาน ภรรยาของลุงเหิม หันมามองลุงเหิมด้วยสายตาขุ่นขวาง มันไปหากบหาเขียดเมื่อคืน กูได้ยินมันพูดว่าเมียมันไม่สบาย กำลังจะตาย กูก็เลยตามมากินตับไตไส้พุงเมียมัน อย่างนี้เอง มึงจะออกเอง หรือจะให้กูเอาออก กูไม่ออก ถ้ามึงเก่ง มึงก็เอากูออกเอง <laughs> ทันทีที่ผีปอบพูดจบ พ่อใหญ่คำจึงนำของบางอย่างออกจากกระเป๋า เป็นสายสิญจน์ม้วนใหญ่ จากนั้นแกก็บริกรรมคาถาอะไรก็ไม่รู้ประมาณหนึ่งนาที แล้วผีปอบก็ร้องโหยหวน หายออกไป ไม่นานผู้หญิงคนนั้นก็เสียชีวิตลง ตั้งแต่นั้นมา ฉันก็ยังไม่เคยได้ยินว่ามีใครพูดถึงผีปอบเข้าสิงอีก จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าหลอนๆเรื่องปอบในหมู่บ้านค่ะ น้องๆเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับผีปอบกันบ้างไหมคะถ้าใครเคยได้ยินมีเรื่องเล่าอะไรเกี่ยวกับปอบคอมเมนต์แล้วก็เล่าให้พี่ตั๊กฟังบ้างนะคะในหมู่บ้านพี่ตั๊กเองก็เคยมีเรื่องราวเกี่ยวกับปอบมากมายเลยนะคะเนื่องจากมันเป็นเรื่องเล่าของภาคอีสานค่ะพี่ตั๊กเคยเห็นเขาไปจับปอบด้วยวิธีการเสี่ยงข้องมาด้วยนะคะตื่นเต้นแล้วก็น่ากลัวสุดๆไปเลยค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วพี่ตั๊กจะเอาเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกนะคะอยากฟังเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะ